เดี๋ยวตอนนี้จะไป กำลังจะไปหาอะไรกินตอนเช้า ร้านยังไม่เปิดเลย อ่ามีอยู่ร้านหนึ่ง อันนี้ก็ หาอาหารเช้ากินแล้วเช้าเช้าหากินยาก ร้านนี้สไตล์อินเดีย ก็จะมีทั้ง แถวนี้จะมีอาหารจีนของคนจีนนะร้านนี้ พี่แกเป็นชาว อินเดีย ก็เลยสั่งโชเล่บักตุเล่ไปการใช้ก็หม้อต้มแรงดัน ร้านนี้น่าจะไม่มีอาหารจีนนะผมก็เลยสั่ง อาหารอินเดียกินแทน เดี๋ยวดูการทำโชเล่บักตุเล่ โชเล่บักตุเล่ก็คือแกงที่กินกับแป้งทอดแล้ว ยัด คู่กินเป็นไส้คู่กัน อ่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวดูลุงแกทอด นี่น่าจะเป็นคุณลุงเจ้าของร้านกับลูกน้องของเขา และนี่คือกระทะของเขา หม้อแรงดัน สังเกตอย่างหนึ่งครับ การ การใช้เตาแก๊สของชาวอินเดียเขาจะ ไฟแรงมากไฟแรงเวอร์ กระทะร้อนแล้วลุงแกมีการ test โดยการดีดอะไรสักอย่างลงไปไม่เป็นไม่รู้ว่าเป็นน้ำหรืออะไร ในการทอด นี่ น้ำมันท่วมๆ แป๊บเดียวเองครับทอด ไม่รู้แกหมักแป้งยังไงคนอินเดียหมักแป้งอร่อยฮะทำแป้ง ไม่ว่าจะอันไหนก็ แป้งอร่อย นี่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวขอล้างมือก่อน นี่เรียบร้อย ได้ครับ เรียบร้อยครับโชเล่บักตูเล่ของเรา เอ๊ะทำไมร้านนี้มีแผ่นเดียว ที่เคยไปกินที่อื่นจะเป็นแป้งสองแผ่น แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เขาอาจจะขายราคานี้ อ่าดูครับ นี่ก็จะเป็นแกงถั่วอันนู้นรู้สึกจะเป็น น่าจะเป็นโยเกิร์ต อ๋อ ไม่ใช่โยเกิร์ตครับ มีน้ำจิ้ม ของแป้ง ฟูมากฟู ดูครับ ควันดูควัน ไอร้อนผุยๆ ที่แปลกใจคือมีพริกแห้งด้วย คิดถึงไส้กรอกอีสานขึ้นมาเลยทีเดียว โอ้โหดูครับ ควันผุยๆเลย ต้มใหม่ๆรู้สึกเราน่าจะเป็นลูกค้าคนแรกของร้านหรือเปล่า โอเคครับผม เดี๋ยวขอจัดการมื้อนี้ก่อน ก็เมื่อกี้ กินโชเล่บักตูเล่ไปเป็นอาหารเช้านะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะตอนเช้า ร้านอะไรต่ออะไรมันยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ เดี๋ยว หาของหวานกินดีกว่า วันก่อนได้ กินขนมอินเดียไปนะ อร่อยอ่ะ เคยสั่งกินในแอปบ้านเรานะ ก็ใช้ได้ แต่กินที่นี่ original กว่า เดี๋ยวหาดูร้านก่อนเมื่อกี้ เดินผ่านมาร้านขนมคือเขาเปิดแต่เช้าอ่ะเพราะว่า ของมันไม่ต้องของมันไม่ต้องทำไงเพราะว่า เขาเก็บค้างวันได้ นี่เมื่อคืน เมื่อคืนผ่านร้านนี้มา นะครับ ขนมอินเดียเนี่ยเขาจะ จริงๆเขาจะขายเป็น เป็นกำกำครึ่งโลอะไรแบบนี้หรือโลนึงแต่เรา ซื้อแยกได้นะซื้อกินสองชิ้นสามชิ้นอะไรเงี้ยเขาก็ขายอยู่ กินเล่นๆก็อร่อยดี นี่เลย โอเคเดี๋ยวลองดูกัน อืม Hello morning อ่า อ่านี่ครับนี่เคยกินแล้ว อ้าวนี่ฮะนี่นี่ไอไอตัวนี้มันเป็นเหมือนเหมือน อ่าแป้ง เส้นของโรตีสายไหมอัดเป็นก้อนๆเนี่ย แล้วก็จะมีอัลมอนด์เคลือบโอเค I shoot this one one piece yeah yeah one
You have to eat.
อ่า โอเค and this one
मुझे छोटे एक कटोरी।
อ่าฮะโอเค
Okay. Anything more? You want anything?
Yeah. <laughs> Okay, eat here.
No.
Okay, how much?
First eat. First eat and then give.
Eat eat and then pay. โอเค เขาก็บอกกินก่อนได้
भाई एक किलो सात सौ।
ก็เขาบอกกินก่อนได้นะ ให้ดู มันจะเป็นแนวม่อนข้างหน้าโอ้โหหวาน หวานเจี๊ยบหวานตัดขา แต่กินเครื่องเทศไม่แรงนะ ผมเคยสั่งใน ในแอปมากินมันแรงกว่านี้ ก็ได้ไปแถบภาพรัฐ อันนี้ยังไม่เคย เขาปิดเงินเขาปิดเงินเปลวด้วยกินได้ จะเป็นไรไม่รู้ <coughs> ปลาช่างมันกินไม่หรอก อันนี้มันจะเหมือน เป็นถั่วถั่ว เหนียวเหนียว ผมไม่รู้ว่าอะไร อารมณ์เหมือนขนมหม้อแกงอะ แต่เหมือนหม้อแกงเขาจะไม่เหนียวมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่า ตังเมไทยถั่ว เหมือนขนมอะไรสักอย่างว่าอะไร อืมโอเคเดี๋ยวผมกินก่อน